สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .2 ทุกคนทุกห้องเรียนมาพบกับคุณครูโจ้นะครับในภาคเรียนที่ 2 ในรายวิชา ดนตรีนะครับนักเรียนในภาคเรียนเนี้นะครับที่2เนี่ยนะครับเราจะเรียนกันในเรื่องของ การปฏิบัตินะครับ ที่คุณครูสั่งไปในรายกลุ่มนะครับของ ห้องเรียนวิชาดนตรีชั้นป .2 นะครับก็คือให้นักเรียน เตรียมขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยเนี่ยนะครับเตรียมขลุ่ยนะครับเนี่ยอันนี้ขลุ่ยนะครับขลุ่ย รีคอร์เดอร์นะครับนักเรียนนะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ที่ให้นักเรียนเตรียมนะครับก็จะ ไปหาซื้อนะครับตามร้านนะครับร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับหรือร้านเครื่องดนตรีนะครับก็เป็นเครื่องดนตรีที่ มีราคาไม่แพงนะครับสามารถที่จะ เอาไว้เรียน ในปฏิบัตินะครับในวิชาปฏิบัติในวิชาดนตรี นะครับของคุณครูโจ้นะครับในเทอมนี้นะครับตอนนี้นักเรียนมาทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของ ขลุ่ยนะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ก่อนนะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยเป็น เครื่องเป่านะครับเราเล่นโดยวิธีการเป่านะครับนักเรียน เป่าเนี่ยนะครับจะอยู่ในประเภทของเป่าลมไม้นะครับเป็นเครื่องเป่าลมไม้นะครับจัดอยู่ขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยจะจัดอยู่ในประเภท เครื่องเป่าลมไม้ นะครับนักเรียนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ขลุ่ยสากลนะครับนักเรียนขลุ่ยสากล นะครับก็เป็น ประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับที่นักเรียนได้เรียนไป แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันก่อน ในชั่วโมงนี้นะครับมาแนะนำเรื่องของ ขลุ่ยนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับแล้วก็ วิธีการนะครับในการที่จะเล่นนะครับให้ถูกต้องและปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับเพื่อจะให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะครับอันนี้ขลุ่ยนะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์นักเรียน จะเห็นนะครับที่มือที่คุณครูถือนะครับนักเรียนก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับนักเรียนไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับนักเรียนแกะดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับหมายถึงว่า อยู่ในถุงเนี่ยนักเรียนนะครับหยิบเครื่องออกมาเลยนะครับก็ดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ ส่วนบนนะครับนักเรียนมาดูส่วนบนก่อนมันจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับขลุ่ย รีคอร์เดอร์เนี่ยนะครับนักเรียนส่วนบนส่วนกลางนะครับท่อนกลางแล้วก็ส่วนล่างก็คือท่อนล่างนะครับจะมี3ส่วนด้วยกันสามารถที่จะถอดออกได้นะครับแต่นักเรียนไม่ต้องไปถอดนะครับ คุณครู อธิบายให้นักเรียนนะครับให้เข้าใจก่อนว่า มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับมาดูส่วนแรกนะครับส่วนบนนะครับส่วนบนก่อนนะครับจุดแรกเลยนะครับที่จะให้นักเรียนรู้ก็คือ ปากนกแก้วนะครับปากนกแก้วนะครับจุดที่คุณครูชี้นะครับปากนกแก้วนะครับแล้วก็จะมีส่วนประกอบมานะครับตรงกลางนะมาหาด้านล่างก็จะมีรูนะครับรู ที่เอาไว้สำหรับใช้นิ้วปิดเพื่อปิดเปิดโน้ตนะครับให้เกิดเสียงโน้ตต่างๆนะครับเมื่อเป่าเข้าไปแล้วนะครับเป่ามาจากด้านบนนะครับเนี่ยครับปากด้านบนนะครับ จะมีอีกอย่างหนึ่งตรงอีกอย่างที่ให้นักเรียนรู้จักก็คือรูนิ้ว ค้ำนะครับรูนิ้วค้ำก็คือใช้นิ้วโป้งนะครับข้างซ้ายในการปิดนะครับหรือประคองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องปิดนะครับไว้ตลอดเวลาเลยนะครับอีกรูหนึ่งนะครับมาดูด้านหน้าต่อนะครับนักเรียนนะครับก็จะมีรูโน้ตนะครับที่ ไว้วางนิ้วนะครับปิดเปิดเพื่อให้เกิดเป็นเสียงโน้ตต่างๆนะครับเมื่อเป่าแล้วนะครับแล้วมาดูอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับนักเรียนก็คือตรง ด้านส่วนล่างนะครับคุณครูเรียกขอเรียกเป็นส่วนด้านล่างสุดเลยจะมีอยู่ หนึ่ง รูด้วยกันนะครับรูสุดท้ายรูเนี้ยนะครับรูด้านล่างเนี่ยครับเนี่ยครับรูสุดท้ายเนี่ยนะครับนักเรียนนะครับเนี่ยรูเนี้ยนะครับ จะ สามารถปรับนะครับปรับเนี่ยครับปรับตรงส่วนล่างเนี่ยให้เข้ากับนิ้วก้อยของเราได้นะครับนิ้วก้อยมือขวาของเราได้เพื่อจะ ไว้สำหรับมือเราสั้นอย่างเงี้ยเราก็จะปรับหาเราก็ใช้ปรับนะครับบิดปรับเพื่อให้นิ้วก้อยเราเนี่ยปิดรูได้เพื่อสะดวกในการที่จะเป่าให้เกิดเป็นเสียงโน้ตได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น คล่องตัวเพื่อให้นักเรียนได้คล่องตัวในการปฏิบัตินะครับก็ปรับสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับนักเรียน นะครับนักเรียนก็ทำความเข้าใจนะครับไปกับคุณครูเลยนะครับแต่นี้นะครับส่วนประกอบก็จะมีอยู่ เนี่ยเท่านี้นะครับของขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูวิธี การวางมือนะครับการวางมือนะครับ ในการที่เราจะวางมือให้ถูกต้องนะครับ จะต้องเล่นทั้งสองมือก็คือมือซ้ายกับมือขวาเลยนะครับนักเรียน มือซ้ายนะครับอยู่ด้านบนนะครับมือซ้ายครูเนี่ยนะครับนักเรียนมือซ้ายนักเรียนนะครับอยู่ด้านบนนะครับด้านบนก็คือส่วนบนของขลุ่ยนะครับนักเรียนมือขวา อยู่ ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นมือซ้ายด้านบนเนี่ยจะใช้อยู่4นิ้วด้วยกันก็จะมีนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับนิ้วก้อยเราจะไม่ใช้นะครับ นิ้วโป้งนะครับจะอยู่ทางรูนิ้วค้ำนะครับด้านล่างนะครับปิดให้สนิทนะครับแล้วนิ้วชี้เราก็เรียงมานะครับ ในรูที่1นะครูเรียกว่ารูที่1เลยกันนะครับ1นะครับแล้วก็ตามด้วยนิ้วกลางรูที่2นะครับแล้วก็นิ้วนางรูที่3ไล่ลงมานะครับ นะครับเราก็จะประคองขลุ่ยได้แล้วนะครับโดยใช้ นิ้วโป้งด้านล่างนะครับด้านล่างในการประคองนะครับนักเรียนนะครับประคองจับไว้กดไว้นะครับธรรมดานะครับนักเรียนกดนะครับก็คือกดประคองนะครับให้สนิทนะครับ ต่อด้วยนะครับมือข้างขวานะครับนักเรียน นะครับนิ้วโป้งมือข้างขวาเราไม่ต้องใช้เรา เอามาประคองเหมือนกันนะครับไว้ทางด้านล่างนะครับตามด้วยนิ้วชี้นะครับ รูต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนิ้วกลางในรูที่ เท่าไหร่ครับนักเรียนรูที่5นะครับต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนิ้ว อะไรครับนิ้วนางนะครับในรูที่6นะครับแล้วก็ตามด้วยนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยนิ้วสุดท้ายเลยนะครับนิ้วข้างขวานะครับนิ้วก้อยนะครับปิดนะครับให้สนิทนะครับใน รูที่7นะครับนักเรียนนะครับก็จะมีด้านบนนะครับ7รูด้วยกันนะครับก็วางนิ้วให้ถูกต้องจะมีนิ้วหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้นะครับอยู่ทาง มือซ้ายเราก็คือนิ้วก้อยนะครับนักเรียนไม่ต้องใช้นะครับ เพราะนั้นใช้หมดเลยนะครับแล้วก็ ประคองนะครับ ตอนนี้มาดูเมื่อเราได้จับได้ถูกต้องแล้วนะครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนจับนะครับในอาทิตย์เนี้ยนักเรียนฝึกจับนะครับปิดรูแล้วสังเกตว่าเฮ้ยเรารูเราเนี่ยปิดสนิทหรือยังรูขลุ่ยรีคอร์เดอร์เราเนี่ยปิดสนิทหรือยังที่เรามีเนี่ยนะครับของเราเองเนี่ยนะครับปิดสนิทหรือยังเราทาบรูเราดูสังเกตนะครับเราใช้ เราดูหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับ ดูก็ได้ว่าเอ๊ะเราปิดรูสนิทไหมนะครับเราปิดรูสนิทหรือยังปิดสนิทไหมนะครับไม่ต้องนะครับกด นะครับประคองนะครับนักเรียนปิดให้สนิทนะครับเมื่อสนิทแล้วนะครับนักเรียนก็มาลอง นะครับเป่าดูนะครับว่ามัน เป็นเสียงโน้ตตัวแรกหรือยังเอาโน้ตตัวที่1ก่อนนักเรียนนะครับโน้ตตัวที่1ก่อนก็คือโน้ตตัวโดนะครับว่ามันมี เกิดเสียงที่ถูกต้องของโน้ตหรือยังก็คือโน้ตตัวโดนะครับนักเรียนนะครับเดี๋ยว ลองนะครับมาลองด้วยกันว่านักเรียนก็ลองเป่านะครับดูนะครับว่าเกิดเสียงโน้ตตัวโดยัง อันนี้คือถูกต้องมันเกิดเสียงโน้ตตัวโดแล้วนะครับแสดงว่าเราปิดรูได้สนิทนะครับ เราเป่านะครับนักเรียนเวลาเป่าเนี่ยใช้ลมไม่ต้องเยอะนะครับนักเรียนไม่ต้องไปกระแทกลมนะครับใช้ลมแบบธรรมดาของเราเลยนะครับเป่า นะครับเป่าเข้าไปนะครับในตัวขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับตรงปากเป่านะครับนักเรียนนะครับใช้ลมไม่ต้องเยอะนะครับโน้ตตัวแรกใช้ลมไม่ต้องเยอะนักเรียน ให้ฝึกนะครับ เป่าปิดรูให้สนิทแล้วก็เป่าโน้ตตัวแรกก่อนก็คือโน้ตตัวโดให้ออกเป็นเสียงนะครับเหมือนที่คุณครูเป่าให้ได้นะครับโน้ตตัวโดนะครับใช้ลมไม่ต้องเยอะนะครับนักเรียนนะครับ นะครับนักเรียนนะครับเนี่ยเอาให้ได้โน้ตตัวแรกก่อนนะครับนักเรียนเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้เดี๋ยวคุณครูนะครับให้นักเรียน ไปนะครับทำความเข้าใจ นะครับในเรื่องของ การ จับหรือปฏิบัติขลุ่ยรีคอร์เดอร์ก่อนนะครับการวางนิ้วนะครับนักเรียนวางนิ้วให้ถูกต้องก่อนนะครับวางนิ้วนะครับนิ้วข้างซ้ายข้างขวาวางให้ถูกต้องก่อนนะครับข้างซ้ายอยู่ด้านบนข้างขวาอยู่ด้านล่างแล้วก็เรียงนิ้วนะครับปิดรูให้สนิท นะครับให้ถูกต้องแล้วก็ ลองเป่าโน้ตตัวแรกออกมาก่อนนะครับเดี๋ยว ในท้ายคลิปนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียน ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปท่า จับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ที่ถูกต้องนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายก็ได้นะครับเมื่อเราจับนะครับนักเรียนเป็นคนจับขลุ่ยปฏิบัติขลุ่ยนะครับจับขลุ่ยแล้วก็เรียงนิ้วให้คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปของ นะครับของเราอะนะครับของที่เราปฏิบัติเนี่ย ขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยนะครับนักเรียน ถ่ายแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่ม ใน ห้องวิชาดนตรีป.2 ของเรานะครับมาดูเดี๋ยวครูจะดูเลยว่าใครถูกไม่ถูกเดี๋ยวคุณครูจะได้ช่วยนักเรียนได้นะครับในครั้งต่อไปหรือว่าเราก็จะไปคุยกันในกลุ่มไลน์ว่าเรายังต้องปรับตรงนี้ตรงนั้นหรืออะไรจะต้องแก้ไขยังไงนะครับในการท่าจับนักเรียนท่าจับสำคัญมากนะครับต้องจับให้ถูกก่อนวางนิ้วให้ถูกก่อนนะครับถึงจะปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับเรื่องของการเป่านะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะนะครับเรียนไปนะครับเรื่อยๆเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆในการปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ เดี๋ยวคุณครูโจ้นะครับฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ